สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
นำเสนอให้ชมค่ะ บ้านใหม่พร้อมอยู่นะคะ มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ มีที่จอดรถกว้างขวางเลย และยังมีศาลาริมแม่น้ำติดแม่น้ำลพบุรีนะคะ แปลงนี้ ที่ดินขนาดเนื้อที่ สองร้อยสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ถมดินเต็มพื้นที่เป็นเรียบร้อยนะคะ ปลูกบ้าน หนึ่งหลังค่ะ พร้อมศาลาริมน้ำนะคะ ราคา สองล้านหกแสนบาทค่ะ ฟรีออกค่าโอนให้ด้วยนะคะ อยู่ในทำเลที่ดีค่ะ ที่ดินเป็นแปลงหัวมุมนะคะ บรรยากาศปลอดโปร่ง มีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายต้น บรรยากาศร่มรื่นดีมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้ตลาดบางปะหัน อยู่ใกล้ตลาด ที่เราสามารถเดินไปซื้อของได้สบายนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะในการเดินทางนะคะ สงสัยจะเดินไม่ได้แล้วนะคะทุกท่านต้องใช้รถแล้วนะคะ อยู่ใกล้สน.บางปะหันค่ะ บนพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มีอพาร์ตเมนต์ มีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ ไม่เปล่าเปลี่ยว เป็นธรรมชาตินะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดิน ริมแม่น้ำนะคะ ไว้พักผ่อน ไว้ประกอบกิจการอื่นๆ หรือจะทำเป็นร้านอาหาร ทำเป็นรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่ สองร้อยสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ โฉนดครุฑแดง สองล้านหกแสนบาท สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อนัดชมกันได้ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ